สามีของฉันไม่ชอบคำว่าประกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพ เขามักพูดติดตลกว่าทำไปก็ไม่ได้ใช้ เธอเองก็ไม่กล้าเถียงมาก เพราะทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องนี้ก็มักจบด้วยการเงียบใส่กัน แต่วันหนึ่ง เธอเห็นเพื่อนของเธอคนหนึ่งต้องกู้เงินเพื่อรักษาสามีที่ป่วยกะทันหัน ตอนนั้นเองเธอคิดว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดกับเราแล้วเรายังไม่มีอะไรเลยจะทำยังไง ดังนั้นแม้เขาจะไม่ชอบ แต่เธอก็แอบตัดสินใจทำประกันสุขภาพเหมาจ่ายให้สามีไว้หนึ่งเล่ม แบบที่เบี้ยไม่แพงมากและไม่ต้องตรวจสุขภาพ เพราะกลัวเขาจะรู้แล้วปฏิเสธ
เวลาผ่านไปประมาณหกเดือนทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งคืนหนึ่ง สามีบ่นว่าแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก เธอรีบพาไปโรงพยาบาล ตอนนั้นหมอบอกว่า หัวใจตีบต้องผ่าตัดด่วนครับ เธอจำได้ขึ้นใจ หมอบอกตัวเลขชัดเจน ค่าใช้จ่ายประมาณห้าแสนบาทครับ เธอหน้าชา เพราะในบัญชีตอนนั้นมีเงินไม่ถึงหนึ่งหมื่น เธอพูดได้แค่คำเดียวว่า ขอเวลาโทรหาญาติหน่อยนะคะ ตอนนั้นหัวใจสั่นไปหมด เพราะรู้ว่าถ้าผ่าช้าเขาอาจไม่รอด ในขณะที่เธอกำลังจะร้องไห้ พยาบาลเดินมาถามว่า คุณมีประกันสุขภาพไหมคะ เธอจำได้ว่าใช่สิ เธอเพิ่งทำให้เขาไว้เมื่อไม่กี่เดือนก่อน แต่มันเพิ่งเริ่มต้นจะเคลมได้ไหมนะ เธอยื่นกรมธรรม์ให้พยาบาลทั้งที่มือยังสั่น หลังจากนั้นทุกอย่างเหมือนปาฏิหาริย์ โรงพยาบาลแจ้งว่าเคลมผ่านค่ะ ใช้สิทธิ์เหมาจ่ายได้เต็มวงเงิน เธอน้ำตาไหลทันที เพราะตอนนั้นไม่ต้องควักเงินเลย บริษัทประกันออกค่ารักษาทั้งหมด เธอพูดในใจดีแล้วที่วันนั้นตัดสินใจทำ